นี่ในอุทยานประวัติศาสตร์ป่าหินงามครับ เขาสิมี รถบริการมาจากศูนย์อำนวยการเข้ามาผาสุดแผ่นดินครับคนละสามสิบบาท อันนี้เขาสิออกตลอดที่มีคนขึ้นนะครับบ่ได้แล่นตามเวลา บอกได้เลยว่าสวยงาม น่าออนซอนหลาย ไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติ ไทรทองครับ ข้างหลังผมคือผาหำหดที่พี่น้อง เนี่ยครับ ดูบรรยากาศ วิวข้างล่างครับ มองไปไกลๆงามบ่ครับพี่น้อง ที่ฟ้าผาหำหดครับ ผาหำหดเด้เนี่ย ทุ่งดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวครับดอกกระเจียว